นี่มันกำลังสิเป็นหุ่นที่สามมันกำลังหน่วยปลูกได้แปดเดือนหนึ่งได้นี่
เห็นสวนคุณยายครับผมงามๆก็เลยมาขอเก็บภาพครับผมเป็นสวนคุณยายหวันนะครับเด้อนี่ครับผมบันยางชุมใต้พี่น้อง
เออ อืมปลูก ไปอีตู
ครับไปตัวงามนี่ครับผม ยายพาแนะนำแบบงามๆพี่น้อง
อัน นี่นี่ยายปลูกแตงจริงกัน
โอ้พี่น้องปลูกมีหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ
เออว่างแล้วตรง
ผู้ใดอยากมาศึกษาพี่น้องนี่ครับผมนี่ บันยางชุมใต้ครับผมคุณยายหวันยินดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมแนะนำพี่น้อง
ได้ปลูกแตงจริงมันนี่เลย
มีหลายอย่างพี่น้องคุณ ฝรั่งกิมจูนบ่ยายนี่มันเนาะอาจจะเป็นฝรั่งนี่ฝรั่งกิมจูพี่
ฝรั่งกิมจู เออบักมี่
บักมี่เด้อพี่น้องออนซ่อนบักมี่วะพี่น้องนี่
เออบักมี่
ต้นงามครับพี่น้องครับผมโอ้นี่พี่น้อง
นี่ละแปดเดือนแปดเดือน
โอ้แปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมแปลว่าดินงามบำรุงได้พี่น้องเนาะนี่คุณยายเพิ่นบำรุงปุ๋ยได้ ขี่ข้วยขี่งัวเพิ่นก็ใส่นี่ครับโอ้ยพี่น้อง
อีบัวละผ้า
ครับโหระพาพี่น้องงามๆพี่น้องนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไปกินกับข้าวปุ้นนะพี่น้องนี่ครับแจ่วลาบแจ่วก้อยครับผมนี่โอ้งามงามพี่น้องนี่ สวนคุณยายหวันนี่เด้อครับเด้อไปยังซุ่มไตพี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งงานพี่น้องเนาะ
ส่วนยายหวังละมาเลยมาไผสิมาเรามาเมืองมาโลด
อยากมาศึกษาพี่น้องเกี่ยวกับการเกษตรพี่น้องครับผมมีหลายอย่างพี่น้อง ผักมีซีใบในหัวในสวนพี่น้องมีแต่แนวกินแหละพี่น้อง
นี่ตัวนี้
คุณยายมันปลูกทุกอย่างที่กิน
ปลูกว่าปลูกพ่อได้กินปลูกพ่อได้กิน
กินทุกอย่างที่ปลูกพี่น้องโอ้พี่น้องเนี่ยอ่อนซ้อนพี่น้อง ครับผม
กินเกี้ยกำลังหน่วย
ครับผมแวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่คุณยายหวันยินดีต้อนรับเลยพี่น้องครับ นี่ครับผมเอาเบอร์เป็นแนวทางเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดการเกษตรครับผมเฮ็ด
นั่นแต่แต่เขาก็ปลูกซ้ำนี่แหละเขาว่าปลูกหลายดอก
สิเป็นรูปแบบใด ครับผม สิเฮ็ดเป็นรูปแบบใดก็มาศึกษาครับผมมาคุณยายหวันสิแนะนำดีพี่น้องครับผมนี่
แตงขาว
มีหลายอย่างพี่น้องนี่ครับแต่กำลังจอหน่อยเต็มเลยพี่น้องนี่ครับผม
แตงขาวแตงขาวกับปลูกซ้ำนี่ล่ะ
ครับผมเป็นเลยเป็นการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะเป็นหลายๆอย่างพี่น้องอย่าเฮ็ดเป็นอย่างเดียวครับผมนี่เฮ็ดคือคุณยายหวันครับผมนี่เป็นเฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
แนวละเล็กละน้อย แนวละเล็กละน้อยพ่อได้อยากกิน
ครับผม เฮ็ดหลายๆอย่างว่าพื้นที่เฮามันสิเหมาะยังไงพี่น้องนี่นี่ครับ
พื้นที่มันบ่หลาย
ครับผม
นี่บักทั่วหุ่นที่สามละเด้นี่
นี่ครับคุณยายว่าตัวรุ่นที่สามพี่น้องเก็บขายพ่อๆกันครับผม
เออรุ่นที่สามแล้ว
เก็บขายพ่อๆกันครับผมนี่โอ้พี่น้องเนี่ยครับ
มันก็นั่งออกดอกอีก
ตา ตาอ่อนซ้อนพี่น้องครับผมท่านใดสนใจก็แวะมาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อครับการเกษตรพี่น้องนี่ มีเกือบทุกอย่างเลยพี่น้องเขามานี่ มีแต่ยืนแนวอยู่แนวกินเลยครับนี่ สวนคุณยายหวานบันยัง มันยังซุ่มไต่ครับผมนี่ครับผมโอ้พี่น้องนี่
เออมันยังชุ่มใจมาเลยเด้อเนี่ยไม่เที่ยวเลย
อ่อนซ้อนเลยพี่น้องครับผม คุณยายว่าผักเสียนกับปลูกอย่างไรครับเก็บพ่อๆกันขันพ่อๆกันเลยพี่น้อง
ว่า
เป็นตาปลูกอีกเด้อพี่น้องเด้อครับผม
สายใต้เนี่ยเป็นกล้วยหอมทองนั่นเนี่ยนั่นกล้วย
ครับ ครับผม กล้วยหอมทองอยู่ด้านข้างคุณยายว่า
นั่นปลูกได้แปดเดือนหนึ่งเนาะบ่ทันได้หลายเดือน
ครับ ผู้ใดสนใจอยากผักเสียนผักเสียนนี่แบ่งขายเนาะยายแบ่งบ่นะฮะมีคนอยากเอาไปเพาะไปขยายพันธุ์
โอ้ยผักเสียนมันบ่ได้อืดแน่ล่ะ
<laughs> นี่ครับ
พุ่นพุ่นป้าผักเสียนย่าอยู่ทางพุ่น
แตงกวางามๆ ครับแตงกวางามๆพี่น้องโอ้พี่น้องเบิ่ง
นี่
พาพี่พาน้องยางเลาะ สวนคุณยายหวันครับผมนี่ครับ
บ่บ่ทันได้ บ่ทันได้ห่อมันนะ
นี่ครับกำลังกิมจูพี่น้องนี่หน่วยเบิ่งดินงามพี่น้อง
จิ้มจูแดง
กิมจูแดงโอ้นี่ครับคุณยายมาครับผมมีหลายอย่างนะพี่น้องเด้อครับผมด้านข้างอาจจะเป็นกล้วยหอมทองพี่น้องนี่โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องมีหลายอย่างพี่น้องเนาะนี่
เออจิ้มจูแดง ทางเป็นกล้วย
พื้นที่คุณยายกับหลายแต่ว่าคุณยายปลูกได้เกือบทุกอย่างเลยพี่น้อง
เออพูดบักม่วง
มีเกือบทุกอย่างครับผมนี่บักม่วงหน่วยดกเต็มต้นครับผมแถวบ้านผมนี่ล้นหมดแล้วพี่น้องบ่ติด
ติดดี
ว่าคุณยายมันปลูกไหมครับมันมีน้ำแล้วพี่น้องมันไก่น้ำไก่หยัง
เออมันติดดีนี่
ว่าคุณยายมันบำรุงได้พี่น้องเนาะบักม่วงหน่วยดกเต็มต้นพี่น้อง
ปลูกแนวละหน่อยบักท่าน
โอ้ อาซาเลยพี่น้องเต็มเลยพี่น้อง
บักท่านสามต้นบักกระท้อนสองต้นสามต้นปลูกคือแนว
อืมครับผม ครับมีทุกอย่างเลยพี่น้องแวะมาเบิ่งมาศึกษาได้พี่น้องเด้อครับผมนี่
ท่านนี่ดกดกแม่บังหัน
ครับผม มาเป็นไอเดียเนาะพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดการเกษตรครับผม
คุณ คุณป้าพักเสียนได้อยู่ทางคุณพักเสียน
ครับคิดหยังบ้านออกครับผมนี่ปลาปักเสียนอยู่ข้างฝั่งสระท่าน
อืมในสาน่ะกับปลาปล่อยปลา
ครับ ครับ สระก็มีปลาพี่น้องเด้อ
น้องใหม่เห็นไหม
นี่ครับ
โอ้ย
สวนการเกษตรเด้อพี่น้องนี่ครับนี่มีที่อยู่แนวกินแล้วพี่น้องโอ้คุณยายหวันเพิ่นขยันนะพี่น้อง
ได้กินได้กิน
นี่ครับพริกพริกเตี้ยเนาะยายนี่แม่นบ่ครับคุณยายแม่นบ่ครับนี่พริกเตี้ยบ่ครับนี่
ได้กิน ใส่ล่ะใส่ เป็นหยังก็ล่ะ
แม่นพริกเป็นแม่นพริกเตี้ยบ่ครับผม
บ่บ่แม่นบัก
พริกไงฮะ
บักบักพริกบักพริกจุ่มแหมบักพริกน้อยบักพริกน้อยมันเป็นจุ่มแหม
อืม บักพริกหน่อยเป็นจุ่มว่าคุณยายอู้ใบงามพี่น้อง
มันกำลังสิจ่อหน่อยมันกำลังสิหน่วย
ใบงามงามครับผมเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเบิ่งต้นผักเสียนพี่น้อง
เออนี่บอกว่าเก็บไว้ท่านได้บ่มเลย
นี่บักม่วงพี่น้องเออหน่วยใหญ่บ่พี่น้องนี่แก่ละบ้านผมบ่มีครับล้นหมด
เออติด
<laughs> บ่ติดเลย แต่ของคุณยายติดครับผม
ติดหลายตัว อันนี้ลูกมันเห็ดเป็นบักม่วงอ่อนซื่อๆตัวมัน
ครับ อันนี้ก็สวนคุณยายหวันครับผมบ้านยางชุมใต้เด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากมาเบิ่ง
อ่ะไปเมืองไป
ศึกษาเป็นแนวทางครับผมนี่
ไปเมืองสวนผักเสียนเนี่ย
ครับนี่นี่สวนผักเสียนพี่น้องนี่พาเบิ่งพี่น้อง มีแต่แนวเป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องเด้อถ้าครับผม
นี่สวนผักเสียน
นี่ครับผม แต่บ่ขี่ข้านคุณยายหวันเบิ่งขยันพี่น้องเบิ่งโอ้ครับอ่อนซ่อนพี่น้อง
อ่า
เนี่ยอยู่แนวกินเต็มเลยพี่น้องนี่ครับผมเนาะ
สวนผักเสียน
อยู่กับการเกษตรพี่น้องเฮ็ดแล้วมีความสุขเฮ็ดไปเลยครับพี่น้องครับผม
แม่นเห็นแล้วมีความสุขจ้ะ
เฮ็ดแล้วมีความสุขครับผมพี่น้องนี่ครับผมไม่ได้เย่าในแนวกิน
นี่แหละ นี่แหละอาหารใจ
ครับนี่ครับผักเสียนเต็มเลยพี่น้องครับผมนี่
เออน้ำผานี่ก็บักบวบนี่เห็นบ่
ยาวนี่บักบัวพี่น้องนี่ครับผมนี่
บักบวบบักกำลังสิหน่วย
เอเล่เลยพี่น้องโอ้มีแต่ย้อนอยู่แนวกินพี่น้อง
เออ
เป็นทางอ่อนซ่อนมาพี่น้องมาเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเบิ่งเป็นแบบพี่น้อง
นี่บักฮุ้งกับเก็บจนหมดแล้ว
ครับผมแบบยางนะพี่น้องเนาะนี่ครับผมและการเกษตรสวนการเกษตรครับผมของคุณยายหวันพี่น้องยางซุ่มไตเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากมาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเป็นต้นแบบครับผมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอยากปลูกผักปลูกมีครับผมนี่ แวะมาได้ครับผมนี่
นี่บักแข้งแข้งกำลังสิจอคือกัน
บักแฟงคุณยายมากำลังจอครับผม กำลังจอเห็นหน่วยแล้วพี่น้อง
หน่วยแล้วมันกำลังจอ
อันนี้เป็นแถวผักเสียนล้วนๆแล้วพี่น้องครับผมนี่โอ้พี่น้องครับ
ปลาเสียน
เก็บภาพสวนการเกษตรของคุณยายหวันมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องนี่
กับบักกระดานกำลัง
ครับผมนี่โอ้หลายพี่น้องผักเสียนพี่น้องนี่นี่บักแฟ้ บักแฟ้งกำลังหน่วยพี่น้องนะหน่วยพี่น้องเห็นบ่ครับหน่วย
แป้ง แป้งกำลังหน่วย
อันนี้อันนี้บักกระดันเนาะคุณยายมา
บักกระดาน
นี่ครับบักกระดันครับผมนี่โอ้หลายอย่างพี่น้อง
บักกระดานบักแซว
ครับ
อ่าน้ำขางโต๊ะคางน้ำขางมันนี่บักกระดานบักแซว
ครับ ครับโอ้นี่ครับ อยากกินปลากันในสระพี่น้องมึงเลี้ยงปลาเต็มเลยพี่น้องนี่ครับผมโอ้พี่น้องหลายอย่างพี่น้องนี่
กินปลากันได้สะ อันอันเขาสูบทางเขากระถิ่มโลกเหมือนม้วนตาย
ครับ เก็บภาพสวนการเกษตรของคุณยายหวันครับผมบันยางซุ่มไตเลยพี่น้องเด้อนี่
อันนี้มัน นี่บักแซว
นี่บักเซี่ยวคุณยายนี่ครับนี่โอ้มีหลายอย่างพี่น้อง
อันนี้บักเขียบ
มีทุกทุกอย่างเลยพี่น้องแนวอยู่แนวกินพี่น้องนี่
บักเขียบกำลังจอ
โอ้หลายคักพี่น้องเฮ็ดในพื้นที่จำกัดแต่คุณยายเพิ่นเฮ็ดได้ครับผมแวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ โอ้พี่น้อง นี่ผักเสียนพี่น้อง คุณยายว่าขันบ่พอกันเลยครับนี่ผักเสียนครับผมโอ้ออกดีแห้งเด็ดแห้งแตกพี่น้องนี่
ท่านได้เทียละสี่สี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อย
ดินงามครับผม
เว้นมือเว้นมือเก็บ
ครับโอ้ครับครับ
สองมือเก็บเสนอ
นี่แต่แนวงามๆพี่น้องเลยแวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสวนคุณยายหวานบันย่างซุ่มไต้ครับผมนี่ นี่เบอร์นี่ครับย่างซุ่มไต้ย่างมาเลยครับถามหาเลยครับนี่ เก็บภาพงามมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่พี่น้องนี่ปลาครับผมนี่สระมีแต่ปลาเต็มเลยพี่น้องนี่ ครับผมเย็นสบายเลยพี่น้องเขามาเนี่ยเย็นสบายเลยครับผมนี่ มีเถียงหน้าหน่อยไปเซาโฮมแดดน้ำพี่น้องนี่ครับผมครับ
น่าหน่อย นอนอยู่นี่ละ
อันนี้ก็เป็นไอ้
บักมอน
ม่อนครับผมม่อนนะพี่น้องเคยเห็นม่อนไหมครับนี่ ลูกม่อนครับผมลูกม่อนกินน้อยพี่น้องนี่ครับผมครับผม
มอนกินหน่วยอ่ะกินกินหน่วยอ่ะกินหน่วย
ม่อนครับผม
เออ
เต็มเลยพี่น้องมาปลูกต้นหนึ่งพี่น้องเต็มน้อยดกเต็มเลยพี่น้อง
บักมอนหน่วยกินหน่วยมันสุกมันบ่ท่านตัวมันอยู่ไกลคน
เก็บ ภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง สวนคุณยายหวันเด้อพี่น้องเด้อสวนการเกษตรพี่น้องถ้าอยากเบิ้งครับผมแวะเข้ามาเบิ้งพี่น้อง คุณยายหวันบ้านยางชุมใต้ตำบลเสียนลงนี่พี่น้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมแต่คุณยายหวันเพิ่น
กินหน่วยม่อนเด้อ
พายางเบิ้งสวนนะพี่น้องเนาะคุณยายหวันกับพายางเบิ้งสวนครับผมการเกษตรมีหลายๆอย่างครับผม เห็นคลิปแล้วสนใจอยากมาเบิ้งสวนก็แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่
แม่หน่วยมัน
ครับนี่ครับผมน้อยโซกเต็มไหมครับ ผักมอนพี่น้องครับ ขอบคุณคุณยายหวันหลายๆครับผมแต่ความรู้นะพี่น้องเนาะยางเบิ้งหัวเบิ้งสวนครับผมขอบคุณครับผมคุณยายหวันลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงครับผม
จ้าสาธุ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับผมสวัสดีครับ